ฉันหนูทำอะไร หนูทำอะไร ไหว ไหว หนูทำอะไรลูก ช้าหนูทำอะไรลูก หนูทำอะไร หนูทำอะไร จะแทะ หนูร้อนเหรอ เปิดแอร์ให้หนูใช่ ให้เปิดแอร์ให้ใช่ไหม ให้ไหมหนูร้อนใช่ไหมลูก ไว้ หนูทำอะไร นี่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 หนูทำอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย สายชาร์จโทรศัพท์ของแม่นะลูก ดูช้าๆก็ทำนะคะ แล้วเขาก็ร้อนนะก็ต้องเปิดแอร์เขานะคะ มันจะโดดนะ ยังไม่ถึง5 นาทีเลย หนูต้องแสดงอีกเร็ว อะไร ได้ทำอะไรของฉันอะฮะ <laughs> ไม่ทำอะไรของฉัน ใช่ค่ะ ดูนะจริงๆนอนหลับอยู่นู่นนะคะ เราก็เปิดช่องคุณต้อมนะคะเนี่ย อีกเครื่องหนึ่งก็อัดนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็ฟังคุณต้อมนะคะ อีกเครื่องหนึ่งเราก็ดูนะคะ ให้เพื่อนนะคะ โทรศัพท์ไม่ว่างทั้งวันทั้งคืนนะคะ เต้ง ไหว ร้อนแล้วนะคะ ต้องเปิดแอร์ให้เขานะคะ เรียกเปิดแอร์ให้หนูนะลูก cha หนูทำอะไร cha ร้อนนะคะเด็กๆจะเลียมือเลียตีนนะคะเลียมือเลียเท้านะคะเพราะอากาศมันร้อนนะคะ แดง จ้ะ ไว้นอ เดี๋ยวเปิดแอร์หนู เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดแอร์ให้หนูนะ เราต้องเปิดแอร์เขานะคะ เด็กเขาจะไม่นอนค่ะ เราก็ใส่เสื้อแขนยาวเอานะคะ เดี๋ยว กลัวความหนาวค่ะไม่ชอบนะคะ ข้างนอกดูค่ะ ฝั่งประเทศจีนนะคะดูไฟทางประเทศจีนนะคะ แล้วก็มองเห็นกันอย่างนี้นะคะประเทศจีนนะคะไฟบนภูเขานะมีบ้านคนนะคะ บนภูเขานะคะ สวยงามนะคะ ในภูเขาก็มีบ้านคนนะคะ หน้าต่างก่อน ฮ่องกงไม่น่ากลัวนะคะมีแต่ไฟนะคะ นี่แถว บ้านนอกนะคะ ถ่ายดูฝั่งประเทศจีนนะคะนี่ถึงบ้านอบนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วมาดูจริงๆใช่สารหนูไปไหนลูก คลิปก่อนนอนนะคะคลิปก่อนนอน จริงๆว่าจะลงคลิปจมนะคิดดูก่อนนะ วิวสวยแต่เราจมนะเพราะเราโมโหนะคะไม่รู้จะลงไหมนะคะ เราก็คิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกนะเราสมควรจะลงไหมนะคะ <laughs> เพราะเราระบายออกมาแล้วนะคะ เราก็คงไม่รู้จะลงหรือเปล่าเนาะ แต่วิวสวยนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เราก็ต้องคิดทบทวนนะ เราจะลงอะไรเราก็ต้องคิดทบทวนนะคะ แต่บางครั้งเราโมโหเราเหนื่อยนะ เราทำงานเนาะ โทรศัพท์มากวนใจทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ เราขอจ่มมั่งเนาะ เต็งเนาะ เราทำงานก็เหนื่อยนะคะ เราให้ประจำนะคะ เราให้บ่อยนะคะ หาว่าจะไม่จ่มแล้วมาจ่มตรงนี้ได้ไงเนี่ย ขึ้นมาลูก ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้คลิปก่อนนอนนะคะ ขึ้นมา ใช่ แล้วก็เปิดแอร์ให้เขาแล้วนะ เราจะวนไปวนมาอย่างนี้ไม่ได้นะ ช้าๆ นะ หนูจะขึ้นมาไหมลูก เต้งๆ ก็นอนแล้วนะคะเนี่ย น้อยบอกเลยดูเต้งๆ นานๆ หน่อย เต้งๆ เปิดแอร์แล้ว หนูต้องนอนนะลูก โอ้ย มาเลียแข้งเลียมือเลียเท้าไม่ได้นะ ทุกคนต้องยอมให้เต้งๆ นะคะ เรื่องต้องเปิดแอร์ให้เขานะคะ ทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะคะ ก็จบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อาจจะมีจ่มนิดหน่อยนะคะ แต่บางครั้งเราเหนื่อยเราก็อยากจ่มนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้หยบนะคะ บ๊ายบายนะคะ